เราได้สองลูกดิ
สี่ อ่าเขารู้เดี๋ยวชนะแล้ว
โอ้เก้าสิบเอ็ด
สิบเอ็ด เราเล่นก่อนเลย
อะไรอ่ะได้จั่ว ไลท์จั่วผ่านครับ
ตัว ไอ้โคโรนาลาคอนตัว
โรคไวรัสใช่ไหมเนี่ย
ตี
ไม่กาด
เช็คโหมาเยอะ
แดมเช็คเกลือโอ้ยตัวเล่นหลักจั่ว เอาข้ามผ่าน กระแสน้ำอันเชี่ยวกราดไรทหารเรือแห่งกระแสน้ำอันเชี่ยวกราดอันก็ คอแบทเทิลไซเรนวิเวียนา ให้วิเวียนาบูทอันกรอโจมตี
โอ้ ปล่อยเลย
To Interception เยี่ยม
เฮ้ย เช็ค กลับมานะ
ผ่าน
ตัว โอเคไลท์
Somebody son about you
โทเค็น
Now I and love you
โอ้ไม่มีตัวเลขโทเค็นแล้วอะ
ร้องเพลงยี่สิบปีก็สิบอะเอ้ยล่างอวตาร
เราไม่ได้ติดมั้งเราลองสิบห้า
ไม่กาด
เอ้ยได้แล้วเว้
Damage check ฟอนต์อยู่แค่นั้นแหละ
ย เออจบแล้วไม่เป็นไร
Stand and draw
เอามาเสร็จไหม
กดก้าวข้ามผ่านพุ่งข้างไลท์นาวาเกเซอร์ดากอน Imaginary Gift Excel
ถ้าเป็นตัวก่อนนี่ตัวเก่ามี
ปิง
limit break เดี๋ยวนี้ไม่มีละ
คอมังกรพายุสีน้ำเงินเมลซอม
เจ้าไก่นาวาก็เก่งกว่า
คอเมลซอมอีกใบหนึ่ง เมลซอมให้เป็นเรียตีแวน
ไม่กล้า ปล่อยเลยเอาคลิกเยอะๆโอ้ไม่ได้
นี่ตีแวน
ป้องกัน
นี่ตีแวนสกิลบอกว่าเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งสแตนตัวเองบวกหมื่นหนึ่งสกิลของตัวหลังบอกว่า
อันนี้ปล่อย ไม่ไม่ต้องฮิตก่อน
อ๋อทวินส่งพลังจั่ว อีกทีนึงไม่มี
เช็ค
สกิลบอกว่าส่งตัวเองเข้าไปเตะโซจั่ว ใช่ปะจั่วใช่ปะ
ได้สามพัน
ตีสองหมื่นห้า
โอ้เอ้ย เอาไปแล้วชี้โอ้เพิ่งมา
ผ่านโว้
เดี๋ยวเขาเชิญตัว
คนดูไปไหนกันมั่ง
ไอ้
ผมนี่โรงเรียนเปิดปิดเป็นว่าเล่นเลยอะโรงเรียนทุกคนเป็นเปล่า
ในนี้ยังไม่เปิดเลย
โรงเรียนผมแม่งสั่งเปิดอะใช่ปะเปิดละปิดอีกแล้วคนติดโควิดเปิดทำเพื่อ
นี่
เฮ้ย
นี่ยังไม่เปิดเลยประเด็น
ให้ให้แฮชแท็กได้ปะแบบว่าอะไรวะแบบพูดอะโรงเรียนดังย่านวัดโอ้ยไม่เอาไม่พูดเดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้เรียนที่ไหน
อืม บาสค่าเปิดห้าลงสอง
แต่ไม่บวกพลังนะ
สามสี่ห้า
เฮ้ยล่างมาตามสองใบ ลงไปเดียวเนี่ยไม่จ้าหรอก
มันลงไม่ได้ทิกเกอร์ อยู่ในกองเลยนะ
เดี๋ยวเราจะตัดให้นายไม่ได้ทิกเกอร์
เคตีเลย
ไม่ป้องกัน
สิบสามนะคีคีนะ
ไม่ใช่หรอก
โอ้ตัดยังไงวะไม่มี
อุ้ยเล่นอีกแล้ว
trigger เลย
แบเรียเช็ค แข็งแกร่งแล้วล่ะอุ้ยไม่เข้าเลย
ไม่ตีใครไอ้มีตีเข้าคนเดียว
ตีใคร
ตีนี่ดีกว่า
ให้หมื่นห้าเลยรวย
โอเคจบแล้ว ข้าเชื่อว่าข้าจะตกแต่เป็น trigger
Stand and draw โอ้โห โคตรพลังอ่ะความแข็งแกร่งอ่ะ จงก้าวข้ามผ่านทุกอย่างไร นาวาเกเซอร์ดากอน
มาเยอะ
Excel เป็นเมลสตอมอ่ะ ดีมูฟได้ไหม
ไม่อะไร
ให้เมลสตอมอยู่เมลสตอม Call Battle Siren วิเวียนา Call Battle Siren ลาเทเนีย
เออ
Call ทหารทหารตัวหน้าแข่งหน่วยสื่อสาร
โอ้ดอ trigger
หน่วยสื่อสารโจมตีแวนจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดปิ้ว
สิบห้าเองอ่ะ
เว็บหนึ่ง
อืมห้าพันเหมือนกันเลย
เฮ้ยหยาบว่ะ เวฟสองสองสอง
เซฟสาวสาว
อุ้ยโคตรโกงไอ้แวนไปก่อนเลยสองหมื่น skill แวนบอกว่า บาทหนึ่งตัวเองบวกหมื่น แล้วก็ stand ไปนี่ ปิ้ง
นั่นปล่อยเลยไม่คิดหรอก
อ๋อไม่มีคีย์นี่ทวีไงล่ะ front
เฮ้ยโอ้ยเอ้ยกาดยากขึ้นเยอะเลยเช็ค
อืม ตึงตึง
ดรอ
แล้วก็ skill ไปนี้บอกว่าเมื่อโจมตีฮิตส่งตัวเองไปเข้า soul จั่วหนึ่ง แล้วก็ อันนี้เป็นสามสิบ
บวกเพื่อนสามพันตัวหนึ่ง
อ๋อสามพันให้ตัวนี้ มันยืนแบบไม่มีใครไง
อันนี้ยี่สิบสาม
สามสิบ van
ยี่สิบสามนี่ไงสามสาม
อ๋ออันนี้ได้ trigger เหรอ
ใช่ได้แล้วทีโอ้โกงปะอ่ะไม่ติดอ่ะ
อ๋อโกงอ่ะ <laughs> ตีดิ
อะไรอะไร
อันนี้เป็นสิบห้ายี่ห้าสามห้าสามสิบห้า van
อันนี้ยี่สิบสามขอหมื่นเอ้ยเอาหมื่นห้าดิ
โดนแน่
มันพีจีเลยไม่มีไม่มีตัวเล่นอ่ะสำคัญหมดเลยอ่ะ
ผ่านจ้า
มาไปนอกเธอหรอก
ไม่มีหรอกพอการบนมือฉันมีทั้งหมดสิบเจ็ดใบ
ตัว
เกินล้อเล่น
ไรซิซิเลียไงล่ะ
ไม่ intercept ได้ไหมเนี่ย
ฟอสฟอส ฟอสใครดีวะ นี่เลย
ไม่ van
ลง
นี่ได้แล้วแต่ต้องขอช่องเดียววันเดอร์
ใช่ สามพัน แล้วก็บาร์แวนเลย
เออเรียกมาฆ่าใจร้าย
ใช่ เกินไปนะ อ่ะลงมา
หนึ่งใบ สองใบ
กับกอง
แต่ว่าตัวใบนี้จะไม่บวกหมื่นนะ
เออวอลเล่นพลาดลืมไป เป็นไร
ให้ skill ไหนเกิดก่อน
skill ไหนคือ
อ้าวอันนี้มันเกิดกันนี้ก็อ๋อมันเกิดแค่นี้
มันก็ลงมาก็เกิดเหมือนกันนั่นแหละ skill คนนี้ต่อเลย
ฆ่าตัวเอง ได้โทเค็นสอง
อ่าแต่โทเค็นเยอะแยะเลย แล้วก็โทเค็นที่ลงมาบวกห้าพันเพราะแวมเกียร์สาม อย่างนี้ตายแล้วไม่ต้องบวก บวกให้แวมเลย โอเค เอาโจทย์แล้วจะเอาตีแรงดีวะเอาตีแรงเลย
เฮ้ยเลวานแน่เลย
ค่า อืม เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
มีตัวเดียวที่ตีแรงที่สุดในเกมของเนโอ
ตี
คีคีปะเนี่ย ไม่กาดอะ
ยี่สิบสามสิบ
อย่าเป็นคีคีนะเว้ยอุ้ยโอ้โหแม่งได้คีคีแน่ไปดูทรงแล้วไม่กาด
ยี่สิบสามโอเค
เฮ้ยไม่ได้หรออ้า
โอ้ ไม่ได้เลยว่ะ
วเช็คไงล่ะ
ไหนไม่มีที่เหมือนกันนะ ตี
เท่าไหร่เท่าไหร่กาดกาด เออ
ยี่สิบเองเอ้ยยี่ห้า
ยี่สิบห้า อ่ะให้ยี่สิบเจ็ดเลย
ไอวานตี
มีฟอร์สด้วยอ่ะ
สิบแปดยี่แปดสามแปดสามแปด
สี่สิบเอ็ด
เออ ทีเดียว
อันนี้สามสอง สี่สิบเจ็ด
โอ้ยคีไม่ออก ยังเป็นอย่างนี้แหละมันแรงอย่างเดียวไง
stand final turn แล้วไม่มีให้เล่นต่อแล้ว and draw final turn แล้ว
โอ้ ตายว่ะ
<laughs> call ข้าม ride phase call เทียนไนท์ทีโอแล้วก็ call ฐานเรือกระแสน้ำอันเชี่ยวกาดอันกรอ ให้อันกอวิ่งก่อนโจมตี skill เขาบอกว่าเมื่อคนตีคนแรกบาสหนึ่ง stand
สิบเก้าเอาหมื่น นี่ไง
เล่นแบบไร้พลังมากเลยแอสมิน สองหมื่นสองโจมตี
ช่วงพัก เจ็บ
เฮ้ย
ยี่สิบสาม
แกล้งเฮ้ยถ้าเกิดได้ front trigger ตอนนี้ก็สวยดิ โจมตี สามหมื่น skill บอกว่า counter blast หนึ่งใบ stand พลังตัวเองขึ้นหนึ่งหมื่น
พีจี
หน่อยแน่ twin ได้ รอส่งมาให้อันกอร์จั่ว
โอ้
front trigger สิ
โอ้ไม่ฟอนจะแหกมาแล้วเนี่ย
อันนี้มิดแล้วนะแล้วก็เอ่ออันนี้สองหมื่นโจมตี
ผมไม่ไหวประกาศได้แค่สองรอบอะอีกรอบหนึ่งปล่อย
หายไปซะ
เช็คเลย
ตุ้ม
เออ
แล้วก็ชนะ
ไม่เอาไม่ได้อ่ะ โอ้โหอีกนิดเดียวเอง
ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ได้ชัยชนะแก่ Aqua Force
อืม
แข็งแกร่งมาก
นี่เศร้า
ก็ใครที่อยากเล่นก็ไปหาซื้อเล่นนะไม่แพงหรอก
อืมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมอย่า
กด subscribe ด้วย
ลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
กิ้งกริ๊ง
ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เจอกันนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับ
บ๊ายบาย